อับราฮัม ฮิป นักจิตวิญญาณระดับโลกนะคะ ได้กล่าวไว้ว่า โลกนี้นะคะ มั่งคั่งเหลือเฟือ การที่เรา สามารถดึงดูดความมั่งคั่งเหลือเฟือในโลกใบนี้นะคะ อยู่ที่คลื่นอารมณ์ของเราค่ะ คลื่นอารมณ์ก็เป็นพลังงานนะคะ หรือเป็นภาษาอังกฤษจะเรียกว่า vibration นะคะ vibration ที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อยู่ที่ระดับ 888 นะคะ ซึ่งมนุษย์นะคะจะอยู่ในคลื่นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ก็มีอารมณ์ของความคิด ความเครียด ความวิตกกังวลนะคะ แต่มนุษย์หลายท่านนะคะที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้นะคะ ที่เป็นเศรษฐีมั่งคั่งนะคะ เขาสามารถจูนคลื่นอารมณ์ของเขานะคะ ให้อยู่ในคลื่นที่เหนืออารมณ์ของมนุษย์ปกติ เรียกว่าคลื่น 888 เป็นคลื่นความถี่ค่ะ แล้วในคลิปถัดไปนะคะ ครูซันนี่จะมาบอกวิธีการยกระดับคลื่นอารมณ์เพื่อเข้าสู่ความมั่งคั่งค่ะ